กิจกรรมการวัดอัตราเร็วลมและทิศทางลม เมื่อเตรียมอุปกรณ์การทดลองพร้อมแล้ว เราจะเริ่มทำการทดลอง หนึ่ง เตรียมกระดาษปอนด์ขนาด เอ สี่ สอง วาดวงกลมรัศมี สิบ เซนติเมตร สาม ลากเส้นรัศมีแบ่งวงกลมออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกัน สี่ ในแต่ละส่วนให้ลากเส้นแบ่งทำมุม สามสิบ องศา ห้า เขียนตัวเลขกำกับไว้ในแต่ละช่อง จากนั้น ตัดกระดาษว่าวเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาด หนึ่ง เซนติเมตร คูณ สิบ เซนติเมตร เจาะรูด้านหนึ่ง ร้อยด้วยด้าย แล้วผูกกับปลายของแท่งไม้ ติดกระดาษเข้ากับแท่งไม้ จะได้เครื่องมือวัดลมอย่างง่าย การใช้เครื่องวัดอัตราเร็วและทิศทางลม โดยให้เครื่องวัดลมขนานกับพื้นดิน ผู้วัดต้องหมุนตัวเพื่อหาทิศที่ทำให้กระดาษว่าวพาดทับกระดาษจึงหยุดเพื่ออ่านค่า แล้วจึงบันทึกผลของทิศและอัตราเร็วลม